สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องปองปายสู่ผู้สู่คนครับผม มื้อนี้พบกับช่องอีสานคนไกลบ้านนะครับมื้อนี้หนุ่มเมืองศรีสิพาพี่พาน้องมาเฮ็ด ว่าวจุฬาครับผม เป็นครั้งแรกที่หนุ่มเมืองศรีเฮ็ดว่าวจุฬาเนาะครับผม ตั้งแต่เกิดมาบ่เคยเฮ็ดได้พี่น้อง ส่วนมากหนุ่มเมืองศรีสิ ถนัดว่าวสองห้องครับผม ว่าวสองห้องก็เฮ็ดให้พี่น้อง เบิ่งไปแล้วคลิปก่อนเนาะครับ คลิปนี้หนุ่มเมืองศรีสิมาเฮ็ดว่าวจุฬาเนาะครับ ให้พี่น้องเบิ่งแล้วก็สิ ว่าสิงามปานใดเนาะครับ ว่าหนุ่มเมืองศรีสิเฮ็ดเป็นบ่เนาะครับ เพราะว่าเป็นครั้งแรกที่เฮ็ดว่าวจุฬาเนาะครับ ครั้งแรกที่เฮ็ดว่าวจุฬาเนาะครับ แล้วก็ แล้วก็ครั้งแรกที่เฮ็ดว่าวจุฬาในเกาหลีเนาะพี่น้อง ครั้งแรกในชีวิตเนาะครับที่เฮ็ดว่าวจุฬาพี่น้อง หนุ่มเมืองศรีสิมาลองเฮ็ดเบิ่งว่าสิเฮ็ดเป็นบ่เนาะครับไม้เฮาเตรียมเรียบร้อยแล้วครับผม สิเฮ็ดโตใหญ่เติบเนาะพี่น้อง ประมาณเกือบเมตรนะครับผม เดี๋ยว เฮามาเฮ็ดกันเลยครับพี่น้องว่าหนุ่มเมืองศรีสิเฮ็ดเป็นบ่ครับ ติดตามมันครับผม อุปกรณ์สิมีไม้ไม้แล้วก็มีดเนาะครับ แล้วหนุ่มเมืองศรีใส่ถุงมือนะครับ กันไม้ไผ่บาด เฮามาเบิ่งกันเลยครับพี่น้อง มาครับผม อันนี้สิเฮ็ดแม่ก่อนครับผม หนุ่มเมืองศรีเหลาไว้แล้วน้อยเดียว นึงครับพี่น้อง เราเรียบร้อยกรงนึงครับผมใช้เวลาโดนเติบครับพี่น้อง พยายามสิย่อเวลาให้พี่น้องนะครับผม สั้นๆนะพี่น้องมันสิยาวเกินไปนะครับ นี่คือเสร็จไปแล้วหนึ่งกรงครับผม มาติดตามกันต่อครับพี่น้องเดี๋ยวเฮ็ดอีกกรงนึงครับผม เรียบร้อยแล้วครับพี่น้อง เนี่ยครับอันนี้จะเป็น แม่เพิ่นเนาะแม่ข้างบนครับผม เหลือข้างล่างครับผมเหลือเหลือกรงข้างล่าง กรงเทิงอยากแข็งจังหน่อยนะครับผม ไป เอามาติดตามกรงล่างกันต่อครับผมกรงข้างเทิงเรียบร้อยแล้วครับผม พี่น้องสวยงามครับผม สวยงามมากครับ เดี๋ยวมาเฮ็ดกรงล่างกันต่อแล้วครับ ครับพี่น้องหลังจากเฮา เหลากง เรียบร้อยเนาะครับเหลาไม้เรียบร้อยนะครับ อันนี้สิเป็นเอิก เอิกกลางพี่น้อง อันนี้สิเป็นกงกลางครับผม ส่วนตัวนี้สิเป็น กงล่างครับผม ตัวนี้สิเป็น กงข้างเทิงครับผมเป็นแม่เนาะครับผมตัวนี้ ครับพี่น้องหลังจากเราเฮ็ดแล้ว เหลาเรียบร้อยเนาะครับ หนุ่มเมืองศรีก็สิได้มามัดให้พี่น้องเบิ่งเนาะครับผมไปครับไปเบิ่งกันเลยครับพี่น้อง เรียบร้อยพี่น้อง เรียบร้อยแล้วครับ พี่น้องป้องไป โอ้สวยงาม สวยงามสวยงามมาก
สวยพ่อเก่งมากพ่อเก่งมากพ่อเก่งมาก
เขาอัดวิดีโออยู่
โอเค
<laughs>
เอาไว้
เรียบร้อยแล้วพี่น้อง สุดยอดเลยครับ เรียบร้อยแล้วครับพี่น้อง หลังจากเฮ็ด ไปโดนเติบพี่น้องเรียบร้อยแล้วนะครับอันนี้คือครั้งแรกในชีวิตนะครับของหนุ่มเมืองศรีเฮ็ดว่าว จุฬานะครับผม นะครับพี่น้อง แต่ว่าหัวอยากสั่นจักหน่อยครับ นี่ครั้งแรกนะครับผม นี่ครับพี่น้อง สวยงามอยู่ครับผม เดี๋ยวรอติดอย่างเดียว หลังจากที่หนุ่มเมืองศรีมัด กงเรียบร้อยแล้วเนาะครับว่าวจุฬานะครับพี่น้อง หนุ่มเมืองศรีก็สิได้ มาติดให้พี่น้องเบิ่งนะครับ เฮามาติดกันเลยครับพี่น้องมา คือเก่าพี่น้องบ่มีกาวครับหนุ่มเมืองศรีสิใส่ข้าวเจ้าครับผมติด ข้าวเจ้าเหนียวดีคือกันพี่น้อง ตามมีตามเกิดคือเก่าล่ะโอ้ยติดมือ ไป เอามาเบิ่งกันเลยครับ พี่น้องป้องไป เอากระดาษปฏิทินคือเก่าพี่น้อง กระดาษปฏิทินครับผม ติดคือเก่าพี่น้องตามมีตามเกิดคือเก่า ติดแล้วเดี๋ยวหนุ่มเมืองศรี ถ้ามีลมเดี๋ยวสิไปปล่อยพี่น้องเบิ่งนะครับผม มาเข้ามาติดกันเลยครับพี่น้อง ตอนนี้ว่าวเขาก็เสร็จเรียบร้อยแล้วครับผมเดี๋ยว พี่น้องเบิ่งนะครับ นี่ครับผมพี่น้อง สวยงามครับผม เป็นลักษณะนี้ครับพี่น้อง ส่วนข้างๆนี่ครับ ใส่สกอตเทปติดเอาพี่น้องกระดาษบ่พอครับผมข้างบนนี้ใส่สกอตเทปครับติดเอาครับ
หนึ่งสอง พี่น้องบรรยากาศมันลมแห้งก็เลยเอาว่าวจุฬามาแล่นอยู่ที่ประเทศเกาหลีใต้แล้วค่ะ ใส่ธนูก่อน ลมยางแห้งเลยพี่น้อง จวดเลย เสียงธนู
ครับพี่น้อง คลิปแลนวาวแล้วก็คลิปเฮ็ดวาวในเกาหลีนะครับ มื้อนี้ก็พาพี่พาน้องมาทดสอบแล้วก็ วาวจุฬานะครับ ที่หนุ่มเมืองศรีบ่เคยเฮ็ดจักเทื่อครับก็ขึ้นดีอยู่พี่น้องแต่ว่าอยากออก ออกไปทางซ้ายจักหน่อยนะครับต้องแก้ไขแล้วก็ธนูเสียงดีนะพี่น้องแต่ว่าลมแห้งครับผม ส่วนคลิปนี้ก็ลาพี่ลาน้องไปแค่นี้ก่อนนะครับผมมักก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้ช่องอีสานคนไกลบ้านเนี่ยเด้อครับพี่น้องหนุ่มเมืองศรีขอลาพี่ลาน้องไปก่อนครับแค่นี้ครับบ๊ายบายสวัสดีครับ